จริงๆ แล้วมันก็มีซีรีส์วายหลาย ๆ เรื่องนะครับที่กำลังมีชื่อเสียงแล้วก็โด่งดังมากๆ
ค่ะ อ่า
นี่ก็อีกคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ เป็นนักแสดงจากไอ้นี้เลย
อืม
KinnPorsche เออ The Series เจฟซาเตอร์ก็บอกว่าดังข้ามประเทศจ่อมีผลงานร่วมกับศิลปินเกาหลี
อ๋อ ค่ะ
แต่ขออุบไว้ก่อนว่าร่วมกับใครนะครับ และที่สำคัญตอนนี้นะครับ
อ๋อ
บอกว่าใจหายมากเลย KinnPorsche จะจบแล้ว เหลือสาม
อ่ะ
อี พี แล้ว ใครที่เป็นแฟนคลับก็อย่าลืมนะว่า สาม อี พี นี้เขาบอกว่าพีคสุดๆนะครับ
อ่า
แล้วก็มีความรู้สึกว่ามีหลาย ๆ อย่างที่หลาย ๆ คนอยากจะรู้ต้องไปหาคำตอบกันเอง แต่อีกเรื่องนึงที่เขาบอกว่าเจฟซาเตอร์เสียใจมาก
ค่ะ
ๆ และรู้สึกแย่มาก ๆ นั่นก็คือมีคนไปปลอม Facebook
เอา
แล้วก็หลอกเอาเงินแฟนคลับ
เอาไง
อันนี้คือสิ่งที่สำคัญ เดี๋ยวเราไปฟังเขาก่อนดีกว่าเลยครับ
ไปไปทำเพลงแล้วก็จริงๆเพิ่งกลับมาเมื่อเช้า
เออ
ครับผมไปร่วมงานกับศิลปินเกาหลีท่านหนึ่งซึ่งตอนนี้ก็ยังบอกไม่ได้เราไป co-produce เพลงด้วยอะไรเงี้ยเขียนเนื้อด้วยครับผม
อืม
ใบไหนผู้หญิงผู้ชายคะ
เป็นผู้หญิงครับ
เออ
มีความสุขก็ใจหายเหมือนกันที่มันจะจบลงอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เชื่อว่าเดี๋ยวมันจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆให้มาทุกคนได้ติดตามผมว่ามันเซอร์ไพรส์ทุกตอนด้วย แล้วก็ทุกอย่างที่เราปล่อยออกมาในโปรเจกต์ KinnPorsche มันค่อนข้างเซอร์ไพรส์ตลอดเวลาอยู่แล้วอะไรเงี้ย
เจ๊เจ๊กับเรื่อง Facebook ที่ถูกปลอมมันมีคนเสียหายแล้วหรือยังคะ
มันมีคนที่เสียหายแล้วด้วยครับผม
เออเออ
ครับผมแล้วก็เรื่องบัตรก็มีคนเสียหายเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นการโกงรูปแบบไหนมันไม่โอเคเลยเออจริงๆเนี่ยเราให้ทางเอ่อวัปเปอร์ดูแลเรื่องนี้ด้วยครับผมเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวจะดูกันว่าจะทำยังไงต่อไปในมาตรการแบบนี้
เออ
อืม ไงล่ะ
เออ โดนกัน
นะโดนปลอม
เยอะอยู่นะ
Facebook จริงๆแล้วมีดาราหลาย
อืม
ๆ คนที่โดนแบบเนี้ยเพราะว่าเห็นว่าเป็นเป็นช่องทางที่แบบแฟนคลับ
ค่ะ
เวลาดาราอยากจะได้อะไรหรืออะไรเงี้ยก็บางทีก็มีการอย่างนี้ด้วยนะ
เออ เออ
บางครั้งอิงรู้ป่าวว่ากลุ่มแฟนคลับอะเวลาสมมติว่าดาราคนเนี้ยไปแสดงละครเรื่องเนี้ยอ่ะสมมติน้องตูนหรือบาสแต่ตูนบาสแฟนคลับ
ค่ะ อ่าฮะ อ่า
เอฟ ซีอย่างเงี้ยเขาก็จะมีการรวมแม่ๆรวมเงิน
อ่า ใช่
แล้วก็จะมี
ใช่
center แล้วทุกคนก็โอนเงินกันมา
ค่ะ มาที่นี่
โอนเงินกันมาแล้วก็ไปสั่ง
เออ
food truck ไปสั่งของสั่งช่อดอกไม้ทำพวงมาลัยแต่มันก็จะมีมิจฉาชีพอันเนี้ยฉันก็เป็นด้อมนะ
เออ ของช่อดอกไม้ ถูก เออ
ของศิลปินคนนี้แล้วก็ทุกคนโอนเงินมา แล้วพอถึงเวลาจริงอ่ะ
เออ ไม่มีเออ
ไม่มีของไม่มีอะไร อันนี้เดี๋ยวนี้ก็เป็นช่องว่างเยอะนะ
ก็ต้อง เรียกว่าอะไรต้องต้องใช้วิจารณญาณเยอะๆเลยแล้วก็อย่าเพิ่งแบบเชื่อใครง่ายๆเนาะกับการเรื่องของเงินของทองเดี๋ยวนี้นะมิจฉาชีพมันหากินกันง่ายมากมันไม่รู้เลยเหรอว่าช่วงนี้คนเขาลำบากเนาะแทนที่จะแบบว่าเออไปช่วยกันทำมาหากินนี่ก็
อืม อืม ใช่ ใช่ เออ ใช่
ทำให้คนอื่นเขาแบบว่ายิ่งแย่ลงแย่ลงนะคะก็ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะคุณผู้ชมคะ
ครับผม ครับผมครับ